สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันดีๆวันหนึ่งสำหรับน้องแมว น้องแมววันนี้มาทำอะไร เจ้าของก็พามาอัลตราซาวด์เพราะว่าเช็ค ลูกว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ว่าแมวตัวนี้ก็เป็นพันธุ์สกอตติชโฟลด์อายุอยู่ในช่วงประมาณ 2-3 ปี ก็วันนี้ต้องการที่จะมาผ่าคลอดโดยเจ้าของก็ ต้องการแบบนั้นเลย ดังนั้นคุณหมอก็ได้จัดไปสำหรับการผ่าคลอด เรื่องการผ่าคลอดถ้าเจ้าของเขาไม่แบบตั้งใจแน่วแน่ หลักการพิจารณาว่าเราจะทำการตัดสินใจผ่าคลอด เราต้องดูทรายของน้องแมวจากอะไรที่เราจะถึงจะผ่าตัดค่ะ
ก็ดูจาก อายุครรภ์ถ้าเกิดว่า 60 วันแล้วหรือว่า 65 วันแล้วน้อง ไม่มีอาการเบ่งแต่ว่ามีน้ำพวกน้ำคร่ำน้ำอะไรไหลออกมานะคะแต่ว่าไม่มีพฤติกรรมการเบ่งคลอดเลยอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่แนะนำเรื่องของการผ่าคลอดนะคะเนื่องจากอาจจะเกิดภาวะมดลูกเฉื่อยเคยผ่าคลอดมาแล้วน้องก็เลยอาจจะไม่เบ่งคลอดหรือว่า ในมดลูกอาจจะมีปัญหาพวกผังผืดทำให้พวกมดลูกติดแคบเด็กๆไม่มีการบีบตัวเคลื่อนออกมาค่ะหรือมีลูกตัวใหญ่นะคะก็เป็นสัญญาณของการที่เราจะเลือกวิธีการผ่าคลอดให้เป็นทางเลือกในการเซฟเด็กๆและคุณแม่ค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ เจ้าของก็พามาอัลตราซาวด์แล้วก็ระบุไปเลยว่าต้องการผ่าคลอดวันนี้ คุณหมอก็ได้ทำการอัลตราซาวด์เพื่อที่จะดูว่าลูกยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หรือว่าลูกมีความแข็งแรงพอที่จะ มีชีวิตอยู่ไหมหลังจากผ่าแล้ว ว่าเรา ประเมินว่าเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่จะช่วยเขาออกมาจากครรภ์เพราะว่าแน่นอนในการ ก่อนจะผ่า คลอดได้ก็ต้องมีการระงับความเจ็บปวดของแม่ คงไม่สามารถที่จะทำการปรับผ่าตัดสดๆเหมือนรักษาสิวได้ บีบออกมาได้ ดังนั้นก็ตามจริง ตามหลักการจริงๆเขาต้องมีการเหมือนกับเช็คเลือดเพื่อดูความพร้อม ส่วนที่จะขับพวก ฤทธิ์ยาออกมาก็คือพวกการทำงานของตับไต ซึ่งก็จะเห็นว่าหลักการปฏิบัติหรือว่าทฤษฎีที่วางไว้ก็คือควรที่จะตรวจเลือดทุกครั้งในการที่จะได้รับการผ่าตัด แล้วก็ สำหรับตัวนี้ก็เหมือนกับเจ้าของก็ดูแลใกล้ชิดและก็ กำหนดนับวันหรือว่าเห็นวันที่น้องแมวเขาผสมพันธุ์กันหรือว่ากำหนดช่วงระยะเวลาในการปฏิสนธิของแมวที่ผสมกันแล้วก็ได้ลูกออกมา ก็โดยปกติสำหรับในแมวความยากง่ายของการช่วยคลอด มีอะไรบ้างคะที่เป็นแบบแตกต่างจากสุนัขไหมสำหรับ การคลอดของแมว
เหมือนกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรแตกต่าง ก็ถ้าเกิดถึงเวลาคลอดเขาก็คงจะ ในวันนั้นๆก็จะมีเรื่องของการไม่กินอาหาร เริ่มเก็บตัวขุดคุ้ยพยายามหาที่หลบซ่อน นะคะ รวมถึงบางทีน้ำนมก็พอเราลองบีบเต้านมนมก็จะเริ่มไหลนะคะ บางตัวอาจจะไหลก่อนที่จะคลอดวันสองวันก็สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็พยายามจะเบ่งนะคะ ก็อาจจะให้เวลาเขาหลีกเลี่ยงการที่จะมีเสียงสัตว์อื่นรบกวน หลีกเลี่ยงการแบบ มีความวุ่นวาย ในบริเวณนั้นๆที่จะเตรียมให้น้องแมวเราคลอดลูกค่ะ
สำหรับตัวนี้ก็ เจ้าของก็วางแผนในการ ผ่าคลอดกับเขาตั้งแต่คอกแรกอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ อาจจะจำเป็นต้อง ไม่ต้องรอเพราะว่าถึงแม้ รอให้คลอดเขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะเบ่งออกมาได้โดยวิธีการธรรมชาติ โดยปกติแมวที่เป็นแมวไทยหรือว่าแมวที่ไม่ได้มีการ ทำการผ่าตัดมาก่อนการคลอดของเขาก็จะสามารถคลอดได้เองเพราะว่า ขนาดของตัวแมว จะไม่มีปัญหาเรื่องแบบหัวติด กระดูกเชิงกรานแคบเหมือนสุนัขสุนัขก็พวกพันธุ์ที่หัวใหญ่ๆพวกเฟ้นพวกบูลลี่บางทีจำเป็นต้อง ดูขนาดของเชิงกรานกับหัวลูกว่าสามารถที่จะมีการวัดว่าสามารถที่จะลอดผ่านได้ไหม แต่สำหรับแมวส่วนมาก เขาจะคลอดได้เองแต่สำหรับตัวนี้ เคยทำการผ่าคลอดมาแล้วแน่นอนในเรื่องของ พวกมดลูกก็อาจจะไม่ได้อยู่ในวิถีของธรรมชาติ ก็จำเป็นต้อง คอยระมัดระวังและเจ้าของก็พอมีความรู้ในเรื่องของการ ทำคลอดผ่าคลอดและก็เลี้ยงลูกของ ลูกแมวหลังจากทำการผ่าคลอดออกมาว่าต้องดูแลและต้องเลี้ยงลูกต้องช่วยลูกอย่างไร เพื่อให้ แมวเขามีความแข็งแรง และก็เจริญเติบโตได้ตามวัยสำหรับลูกแมวตั้งแต่เราผ่าคลอดออกมา ปัจจัยที่เรา ทำเป็นอย่างแรกเพื่อเป็นการช่วยชีวิตลูกแมว เพราะว่าแม่เขาไม่สามารถจะฉีกรกหรือว่าเลียตัวเขาได้ คนที่เป็นผู้ช่วยหรือว่าหมอผู้ช่วยต้องทำอย่างไรกับลูกแมวเพื่อให้การเจริญเติบโตของเขาแข็งแรงใกล้เคียงกับแม่เขาดูแล
ก็จะเป็นเรื่องของการถูตัวนะคะ เช็ดตัวเพื่อกระตุ้นการหายใจนะคะ ใช้ลูกยางในการ ดูดน้ำของเหลวจากปากช่องปากช่องจมูกออกค่ะ รวมทั้งก็อาจจะช่วยมัดสายสะดือตัดสายสะดือนะคะ แล้วก็คอยให้ความอบอุ่นนะคะ ถ้าตัวไหนไม่หายใจอาจจะให้ออกซิเจน หรือว่าให้อะดรีนาลีนเพิ่มเติมเพื่อกระตุ้นการเต้นของหัวใจหรือว่าออกซิเจน แต่ว่าน้องสองคนนี้ถึงแม้จะผ่าคลอดก็ไม่มีอาการผิดปกติอะไรค่ะ ก็สามารถออกมาแล้วก็หายใจแล้วก็มี movement ที่ปกติ ดูดนมก็ป้อนนมกินได้ดีนะคะ แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือคุณแม่เขาไม่เลี้ยงลูกเลยนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ได้กินนมน้ำเหลืองจากเต้าแม่ซะทีเดียวนะคะ ก็อาจจะต้องช่วยในการป้อนนมทุกๆ2ชั่วโมงในช่วงแรกๆค่ะ จนกว่าแม่เขาจะแบบยอมเลี้ยง หรืออาจจะต้องป้อนแบบนี้ไปตลอดจนโตเลยก็ได้ค่ะ กว่าเด็กๆจะหย่านมก็อายุสักเดือนครึ่งถึง2เดือนถึงจะแบบหยุดกินนม หรือว่าจะเสริมนมไปตลอดช่วงอายุเขาเลยก็ได้ค่ะ ส่วนอาหารสำหรับ ลูกแมวที่จะกินอาหารพวกอาหารเปียก commercial ตามท้องตลาดได้ก็แนะนำที่อายุ1เดือนขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ลำไส้พอที่จะมีแบคทีเรียที่จะย่อยพวกอาหารที่เป็นเนื้อเนื้อครีมครีมอาหารเปียกได้ค่ะ เพราะว่า ช่วงที่เป็นลูกสัตว์ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง1เดือนเนี่ย ลำไส้อาจจะยังไม่ได้มีแบคทีเรียตัวที่จะช่วยย่อยอย่างอื่นนอกจากที่จะเป็นย่อยนมนะคะ ก็วิธีการดูแลก็เหมือนเบบีเลย คอยให้นมบ่อยๆ เช็ดปาก เช็ดตัวกระตุ้นอึฉี่ค่ะ คอยดูว่าเขาอยู่ในที่ปลอดภัยไหม ให้อยู่ในที่อุ่นๆ หรือว่าไม่หนาวจนเกินไปอุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะ
ก็สำหรับ เรื่องของ แม่ ไม่มีภาวะอยากเลี้ยงลูก คุณหมอจากประสบการณ์พออธิบายได้ไหมคะว่าทำไมเขาถึง ไม่อยากเลี้ยงลูกไม่มีความผูกพันกับลูกไม่เลียลูกเลยสำหรับตัวนี้นะคะ
ก็บางตัวอาจจะเกิดจากเขาไม่ได้คลอดเองค่ะหนึ่งก็จะเป็นปัจจัยที่ไม่ได้เกิด มีภาวะ การกระตุ้นฮอร์โมนพวกกลุ่มออกซิโตซินนะคะที่เป็นฮอร์โมนของความรักความผูกพันจากการที่มดลูกบีบตัวของร่างกายเองเขาก็เลยไม่สามารถกระตุ้นการคลอดได้ด้วยตัวเองอีกทั้ง อาจจะแบบเป็นแม่มือใหม่นะคะแต่จริงๆคนนี้ก็เป็นคอกที่2แล้วจะว่ามือใหม่ก็ไม่ใช่คิดว่าเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้แบบคลอดเองมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้การที่จะมีวงรอบฮอร์โมนการคลอดตามธรรมชาติเนี่ยมันก็น้อยลงโอกาสน้อยลงประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกตั้งแต่คอกแรกก็ไม่มีค่ะเพราะว่าเจ้าของก็บอกว่าคอกก่อนหน้านี้น้องก็ไม่เลี้ยงเหมือนกันค่ะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคนนี้ก็อาจจะตกใจทุกครั้งที่มีลูกออกมาก็เป็นได้ก็เลย ไม่ต้องการที่จะเลี้ยงเบบีหรือว่าอาจจะกลัว ด้วยซ้ำค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็ สิ่งที่เราทำก็มีโอกาสที่ได้ดูแลหนึ่งคืนสำหรับดูแล ลูกแมวที่เกิดมาจากการผ่าตัดโดยคุณหมอปาล์มคุณหมออันยอง ก็ได้ลูก2ตัวตัวหนึ่งเป็นลายสีดำตัวหนึ่งลูกตัวหนึ่งก็จะมีลักษณะสีขาวปอดแล้วก็ ต้องป้อนนมกัน ทุกครั้งที่การป้อนนมก็จะป้อนทุกครั้งปกติก็จะกำหนดอย่างน้อยทุก2ชั่วโมงแต่ว่าเราก็จะมีความคุ้นเคยกับพวกในการช่วยลูกแมวลูกหมา ก็ร้องเขาร้องตอนไหนงอแง เสียงงอแงก็คือเสียงหิวถ้าไม่ได้สัมผัสก็อาจจะแยกยากอยู่แต่ว่าถ้าเขาร้องอ่ะ สำหรับเด็กๆที่เขาแข็งแรงนะ เขาจะร้องก็ต่อเมื่อหิว หรือว่าต้องการความอบอุ่น หรือไม่ก็คือเจ็บปวดอาจจะท้องอืดท้องเฟ้อได้แต่สำหรับลูกแมว2ตัวนี้ก็คือ เฉลี่ยเขาร้องประมาณทุก3ชั่วโมง ก็ป้อนนม ด้วยความที่เขาไม่ได้กินนมแม่เลยแม่ไม่ยอมให้ลูกกินนม ก็เลยจำเป็นต้องใช้นมที่เป็น นมที่เขาลอกเลียนแบบที่มันใกล้เคียงกับ นมของแม่แมวคุณภาพใกล้เคียงกันมากที่สุดเพื่อที่จะป้อนให้เขาโชคดีที่เขาตอบรับในการกินนม ดีมากก็เลย ทำให้เขามี คิดว่าเขาน่าจะรอดแล้วก็เจริญสมบูรณ์ตาม พัฒนาการของเด็กสำหรับตัวนี้คุณหมอมีอะไรฝากไหมสำหรับทุกๆท่านที่เลี้ยงแมวแล้วเกิดการอยากจะผ่าคลอด
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าน้องแมว ตั้งท้องถึง full term แล้วก็คือ 60-65 วันแล้วยังไม่คลอดหรือว่าไม่มีอาการเบ่งคลอดค่ะ ก็สามารถพามาฝากครรภ์ที่อันยองได้เพื่อฝากที่ทั้งอัลตร้าซาวด์ดูแลผ่าคลอดดูแลลูกสัตว์นะคะ เราก็จะมีบริการครบวงจรนะคะ โดยที่การผ่าคลอดก็จะมี option 2 อย่างก็คือผ่าคลอดพร้อมทำหมัน และผ่าคลอดเก็บมดลูกเอาไว้ค่ะ โดยเคสนี้น้องแมวเจ้าของ request ว่าอยากเก็บมดลูกเหมือนเดิม หมอก็จะเย็บปิดตรงรอยผ่าคลอดให้นะคะ เพื่อให้มีลูกคลอกต่อไปได้ค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้หรือว่าเคสนี้เราก็ประทับใจมากๆสำหรับลูกที่คลอดออกผ่าคลอดออกมาเขามีความแข็งแรงแล้วก็ต่อสู้ชีวิตด้วยกันต้องดูดนมแม่ไม่ให้กินฉันก็กินกับคน ก็เลยเป็นเคสหนึ่งที่ประทับใจมากๆที่เขาแบบต้องการที่จะมีชีวิตอยู่แล้วก็เรารู้สึกเหมือนเราประสบความสำเร็จในการช่วยเด็ก2ตัวให้ลืมตาดูโลกเพื่อจะเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ